เหิมเกิมกับคนนี้ของจริง
เสียชื่อพี่แบงค์
พี่หลบให้ดู พี่หลบให้ดู
เฮ้ยพี่แบงค์ส่งมาพี่
แล้วพี่ดุงเลยน้อง
ชนะเลยดิอย่างเงี้ย
ทำไมเมื่อกี้พี่ลอยขึ้นสูงจังวะ
ผมแบบ เลยสูตร
โอ้โห
แล้วพี่จะต่อยมาทำไมอะ เฮ้ยเฮ้ย
โดนพี่หลอกว้า คนเพิ่งเกิดจะโดนพี่หลอกอ่ะเอาคิดดูดิ
มีความสุขมากเลยพี่แบบชนะคนเพิ่งเกิดอะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยเราเริ่มทำแล้วมาขอล้างทางตัว
โอ้โห อเวกว่ะพี่ได้อเวกว่ะ
พี่ก็กดไปแล้วเหมือนกัน
พี่แบงค์ส่งมาแล้วผมส่งให้พี่ดู
โอเค
พี่ความเร็วเพิ่มปะ
โอ้โหเท่าเดิม
ไม่เห็นเพิ่มเลย
มาน้องมาโอ้โหเร็วจัดอ่ะโอ้
โอ้โห
โหโฟมมันมีสองอันเลยอะมีทั้งสายฟ้าทั้งไฟอะก็เท่อะ
<chuckles> ส่งมาพี่
แล้วถ้าสมมติว่าพี่ไม่ส่งอะ
พี่ก็จะเป็นอย่างงี้
ทำไมไม่ส่งวะเจ๊น้องเจ๊ก
อ๋อ อ๋อ
ซากุระโดนนะเนี่ยพี่เขาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
หายนะครับอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
โอ้
เนี่ยแบบนี้มีกล้องก็ชอบอ่ะขวาน้องขวาขวา ดูแล้วเพื่อน
อุ้ยใคร
<laughs>
ทำสมาธิอะดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเล่นด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงขอไปปลุก
ไม่ส่งมาพี่เดี๋ยวผมส่งกลับอีก
ไหนอ่ะ
เอ๊ะ เอาไปดิ
โอ้โห
อุ้ย
โคตรเท่ เฮ้ยโคตรเท่อะ
ดูมีความสุขอ่ะ
เอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย
การส่งไอ้ผิดพลาดนะ
เฮ้ยผมมีอันติมีอันติมีอันติ เฮ้ยพี่แบงค์ นี่
ทีมเราแม่งเอาเมื่อกี้จัดอะ
กลางอาณาเขตแล้ว พี่แบงค์เตรียมเตรียมแล้วพี่
เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับ
เตรียมเตรียมเตรียมนี่ไงพี่แบงค์มาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
เอา
ไม่ใช่พี่แบงค์
โอ้โหนุกนุกนะ โหยโอ
โอ้โห้
ได้แค่คนนี้แค่ยืนข้างล่างข้างล่างแป้นว่ะ
โอ้โห ไม่ดิ
มันตัวในโจโจ้ครับลุงแบงค์
ใช่ พิซซ่าโมซาเรลล่าพี่
มันอยู่ ภาคอะไรวะอยู่ภาคน่าจะอยู่
สามคนยืนกันอยู่ข้างหน้าพี่เอาพี่ไม่ลงสักคนน่ะ
น่าจะอยู่เม
เฮ้ย มันมาไง
โอ
เหมือน
อะไอ้ขาวอะ
้ โอ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนเริ่มทำแล้วมั้งหรือยังเนี่ยแหละ
เอาไอ้ Steel Ball Run นะมันเพิ่งจะ
ใช่
แบบมันประกาศอะไรเงี้ย
สตีบอรันตรงไหนน้อง โอ้โห ปูน
โอ้ยพี่
เฮ้ย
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 รถไฟมาจากไหนวะ
สู้ทำไมพี่ตัวพี่ล่องหนตลอดเลยวะตอนพี่เห็นตัวเองแม่งล่องหนตลอดเลยวะ ไม่ไม่
มีกบฏในทีมนะครับเนี่ย
ไม่แล้วมันปิงอะไรวะ
สวยปะ เอาไม่ได้เพื่อนสวยปะเอาหน่อยเว้ยตบพวกคนญี่ปุ่นหน่อยเว้ย เอ็งกระโดดใหญ่โดดยาวมาน้องโดดยาว เฮ้ย
เอาไปพี่ไปไป
ลูกส่งมรณะโอ้ โอ้ มา ล็อก
อุ้ย
ผมพี่ผมเคมเรื่อง
โอ้ยครึ่งสนาม
อันนี้ผมทำ
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
Perfect Cell แม่งของจริง เฮ้ยโทษที
เมื่อกี้
สวย
เพื่อน
อะไร
แบงค์สวย
โทษทีเพื่อน โทษทีเพื่อน
สว
อุ้
ย
ยสองแต้มพี่สองแต้ม
พี่ได้ไม่ตาย พี่ยิงได้จากทุกสนามในระยะน้อง
พี่แบงค์
กดดิเอากดดิกดเร็ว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 
เอาเลยพี่ อุ้ยเท่จัดอะ
บุตรแห่งดาวหาง อาเทรุส
อาเทอุอะ
ยิง
อาเซอุสหรือเปล่าพี่
สักที โอ้ยเป้าแตก
Come on baby
อืมหันหลังมาด้วยอะ
มันจะเป็นต้องมองด้วยหรอน้อง
โอ้โห
แต่
จริงอะ
ได้แค่ตอนนี้แหละอ่ะ
<laughs> อุ้ยไปล็อกไป
อุ้ย พี่แบงค์เอาดีๆพี่
โอ้โห
เอาทำไมมันเป็นล็อกคาโร่อะ
ด้วยสไตล์มันโหดน้อง
พี่แบงค์
หมดแล้วนะพี่แบงค์หมดอยู่หมดอยู่นะ
โอ้น้องนายหลุดน้อง
อุ้ยโอ้โห
10 วิ
เร็วน้องอย่าไปแพ้มันน้องสวยพี่ขวาพี่ขวาน้องนาย
โอเค
ทัน
โอ้ เอาไป
หลบไป
มันประกบ
ไวลี่
3
พี่สี่คน
เอาโอ้โห
มันประกบพี่สี่คน
เฮ้ยน้องนาย
อุ้ยเฮ้ยทำไมผมชูดอะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
พี่จับบอลแล้วอ่ะ
ลงวะน้องนายลงปะ โอ้ ชนะถือว่าชนะ
แต่ก็แพ้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว หาไม่ได้แล้วพี่ส่งมาเดี๋ยวก็โดนอะ จะส่งวะล่ะ จะส่งไหมครับ
พี่ยิงเองกันแล้วเราสวยเรา
โอ้โห
ไทยเราไม่เอาเป็นทั้งสนามเลยอะ วู
เตะไม่เข้าอะดิ
้เอาโทษทีเพื่อน
อุ้ย
อุ้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้
เอาไม่หลอกอะ
รอไม่ได้น้องของอย่างนี้ต้องรีบ
แต่เขาแบบเขาเรียนมา
พี่ไหนล็อกว่างไป
อุ้ยโอ้โหแล้วตรงจังหวะพอดี
โคตรเทพพี่โหดปะ โอ้โห หลอกไปสี่โอ
โอ้โหไม่น่ากดวี
้
เผลอกดวีก่อน
ชื่อ เหรอ
โอ้โหแล้วพี่ล่องหนไปอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
โอ
เออปอ้แต่เออ
ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เราฝั่งด้วยเพื่อน โอ้ชิบหายละชิบหายละ
เฮ้ย
นุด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 
ส่งเว้ยส่ง
เอ้ยไม่ถึงนี่ไงอ่ะ
ดูเนี่ย
มันเล่นแจ็คพอตนี่เมื่อกี้มันไปซื้อเงินอยู่
โคตร
อุ้ย
ฮะ
สวยมองไม่เห็นอะดิ
เอ้าไอ้นี่โล่งเหรอ ไม่เห็น
พี่เหมือนซ้ายเอ๋น้อง
พูดหรอก
เฮ้ยล็อกหลุด
อืมขัดไม่ได้ อ้าวดูนะครับ
อ๋อ
โอ้โหพี่ล็อกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ประกบ
อุ้ย
โอ้โห นักบาสที่เก่งที่สุดในเกมอ่ะพี่อ่ะ
แค่ในเกมเหรอ
มีแค่ไป
อุ้ย
มีพี่แต่น้อย
ลองหนนะเจอพี่ลองหนนะน้องนาย โอ้
พี่
เย้ได้มันตามเราทันได้ไงวะน่ะเฮ้ย
เข้ามือครับผม โอ้ยล็อก ทันอย่างนี้ทัน10 ลูก
เกมอะ
เฮ้ย ขอบคุณนะเพื่อน
คนละ10 บาท
มาพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณนะเพื่อนโอ้ย เอ้ยน้องนายสวยน้องรักมาพอดีเลยมาพอดีเลย
เอา โอ้ย เอาโอ้โหแล้วพี่แย่ง
โอ้โห
ผมจะให้พี่ล็อกเว้ย
<laughs> เข้าหน้าจอเลยวะ
พี่มาปาด พี่มาปาดหน้าทำไมวะ
ปัดหน้าเครครับผมวิ
โอ้โห
มาแล้วไงมันติดเครื่องพี่อะ
ทีมพี่มันมี4 คนนะมันย้าย <laughs> ไปอีกฝั่งอ่ะ
โอ้ เสียใจด้วยนะ
อื้อหือเทจัดอะเสียใจด้วยนะ
<laughs> สวยฮัลโหล
อุ้ยสวยสวย
3 แต้มครับ
สามแต้มเลย อุ้ยเอาลายเวกมา
ไม่เข้าจะขำไหมนะ
ถอยมาเอา3 แต้มมาโคตรฉลาดอะ ท่าพิมพ์ทำอะไรวะ
มันคือ มันคือสไตล์อะไรอะของฮาโร่อะ
เป็น
คือสวยมากเลย
ไอ้สีเขียวอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
คือสไตล์อะไรวะ
perfection อะนะ
น้องนายน้องไอ้ล็อกไอ้ล็อก
สวยไหมเอา
พี่ล็อกพี่ล็อกพี่ล็อก
ล็อกล็อก
โอ้โห
ล็อกให้น้องนายได้ปะ สวย
พี่ล็อกยาวบ้าง
สวยมากน้อง
อุ้ยได้พี่แบงค์
สวยมาก
อะไรพี่ล็อกกลาง
เอา
แขนอะไรเมื่อกี้
กลางมือไหมอะ
เอาเอาไม่ใช่พี่แบงค์เหรอ
เอาไม่ใช่ท่าเอา สวย
อุ้ยสวย เปิดอันตีหรือยังพี่
โอ้สวยสวยวู้ฮู้
พี่แบงค์ไม่มีอันตีแล้วเหรอ
หมดแล้วนะ พี่นาโกพี่นาโก
เฮ้ย
พี่ไม่ พี่แบงค์เอาเลยให้ได้
ได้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 
สวย
สวยสวยน้องสวย
โอ้ <chuckles> โหพี่แบงค์เอ้ย
อะไร
skill V หมด
แบงค์พี่แบงค์
อย่าปล่อยมันไหลมา
อะไรเนาะ เอาพลิกน้อง 1 2 3ครบแล้วน้องครบแล้ว
พอเท้ากิ๊กอะไรมันเบ่งกล้ามสู้อะพี่อะ
อุ้ยพี่นับยังไงวะเนาะ สวยสวย
ไปไปเฮ้ยน้องเราอย่าแย่งดิ
แลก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 
มาแล้วหัวอยู่ส่งให้ผมเดี๋ยวแล้วมันจะเด้งหาพี่แบงค์เอง นี่ไง โอ้ยหลอกจัดอะ
<laughs> ด้วยความเร็วอะ ว่างแล้วครับ
มันก็ครึ่งครึ่งไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละเยอะอะครึ่งหนึ่งเลยอะ
วู้ฮู้
หาวันทั้งวิ่งอะ
สวย
เฮ้ยพี่เราก็มีแจ็คพอตว่ะ
เรา
ไป
แบงค์
ต้องรีบนะเพื่อนนะ
ไป โอ้โหไม่หาพี่ปอนเนาะ
ไปหาพี่ละ เบื่อแล้วไม่ ไม่ใช่พี่ผมไม่นับ
โอ้โหสวยแล้ว <chuckles> พี่เราไม่พักนานกว่านี้หน่อยอะ
ใจเย็นน้องนายน้อง
อุ้ย
<laughs> ตีมาพอดี ตอบตอบไม่ตอบตอบไม่ดี พี่หลอก3 ที
โอ้โห
เอา
เขาทำไมวาร์ปอย่าง โอ้โห เชิญเลยเชิญเลย
ขอบคุณครับ รับประทานอาหาร รับประทานอาหารประจำเอ้ย เอาไม่ลงเหรอ
เอาเอาเอาไม่ลงเหรอ
เอาไอ้ตอบพี่ตอบไปดิ เฮ้ยบอลกระแทกหัวเมื่อกี้